ขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมครับในช่วงที่ 2 อย่างที่บอกแล้วนะครับว่าวันนี้เราจะวิเคราะห์เรื่องของการประชุม JBC หรือว่าคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชานะครับวันพรุ่งนี้จะมีการประชุมที่จังหวัดจันทบุรีครับซึ่งไทยนั้นก็เตรียมแจ้งเรื่องของการสร้างรั้วนะครับกั้นเขตแดนครับแต่ว่าการประชุมอาจจะไม่เรียบร้อยครับเพราะว่าแกนนำคปท.ครับหรือว่าแกนนำเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยโพสต์ข้อความระบุว่าเจอกันการประชุม JBC ที่จันทบุรีครับ โดยทางด้านของนายพิชิตชัยมงคลนะครับแกนนำเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.มีการโพสต์ข้อความครับเนื้อหาระบุว่าเจอกันการประชุม JBC ที่จันทบุรีฮุนมาเน็ตบอกไม่เคยเห็นด้วยกับการเจรจาหยุดยิงแล้วไทยจะประชุมทำไมแม้ว่าตามโพสต์นี้นะครับจะไม่ได้ระบุชัดเจนนะครับว่าคปท.นั้นจะไปชุมนุมที่จังหวัดจันทบุรีหรือไม่นะครับเพราะว่ายังไม่ได้มีการกำหนดระยะเวลาแต่คาดว่าในส่วนของจังหวัดจันทบุรีนะครับก็จะต้องมีการเตรียมมาตรการป้องกันการชุมนุมและเหตุการณ์ความไม่สงบไว้แล้วนะครับขณะเดียวกันความเคลื่อนไหวของกลุ่มคปท.วันนี้ครับโดยกลุ่มรวมพลังแผ่นดินนะฮะแล้วก็ภาคีเครือข่ายมีการนำมวลชนนะครับเคลื่อนขบวนไปกดดันครับพร้อมกับยื่นหนังสือไปถึงนายเสียศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับของไทยขอให้ยกเลิกครับ MOU 43 และ MOU 44 รวมทั้งให้มีการชะลอครับหรือว่ามีการเลื่อนนะครับการประชุมนะครับ JBC ที่จัดขึ้นนะครับโดยนายพิชิตชัยมงคลครับแกนนำคปท.ยืนยันว่า MOU 4344 นั้นไม่มีประโยชน์ต่อประเทศไทยและพรรคภูมิใจไทยเองก็เคยเรียกร้องในสภาให้ยกเลิก MOU ฉบับดังกล่าวเพราะกระทรวงการต่างประเทศถือแผนที่คนละฉบับกับเจ้าที่ทหารครับซึ่งแกนนำคปท.ระบุว่าเมื่อกัมพูชาไม่เคารพข้อตกลงที่มีต่อประเทศไทยเหตุใดไทยจึงต้องเคารพ MOU ที่ทำร่วมกันครับและเหตุผลที่ตัวนายพิชิตเองบอกว่าอยากให้ชะลอการประชุม JBC เพราะว่าไทยนั้นต้องทำให้กัมพูชายอมรับว่าได้ฝ่าฝืนข้อตกลงระหว่างประเทศหากไทยยังคงเข้าร่วมการประชุม JBC ครับอาจเท่ากับเป็นการยอมรับว่าการกระทำของกัมพูชาเป็นเรื่องที่ถูกต้องแต่ทางกระทรวงการต่างประเทศของไทยก็ยืนยันนะครับว่าการเข้าร่วมประชุม JBC ที่จันทบุรีนั้นนะครับไม่ได้มีการตอบรับเงื่อนไขใดกับทางกัมพูชาเป็นเพียงการเข้าร่วมเพื่อเน้นย้ำครับว่าปัญหาพื้นที่แนวชายแดนต้องร่วมกันแก้และมีเรื่องที่ต้องแจ้งให้ทราบครับก็คือว่าไทยนั้นจะมีการสร้างรั้วกั้นเขตนะครับระหว่างชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งเป็นเขตแดนที่รับการพิสูจน์พื้นที่ร่วมกันแล้วครับ